รันจีตโทรหาลัศมีบอกเธอว่าปาราวตีอยู่กับเขาลัศมีขอคุยกับปาราวตีปาราวตีบอกให้ลัศมีไม่ต้องมาช่วยเธอและให้โทรแจ้งตำรวจหรือไม่ก็โทรบอกพ่อของโรฮันเพราะเขาจะต้องมาช่วยเธออย่างแน่นอนลัศมีบอกให้ปาราวตีไม่ต้องกลัวเธอกำลังจะไปช่วยถามว่าถูกรันจีตกับลูกน้องทำร้ายหรือไม่ปาราวตีปฏิเสธบอกถ้าเธอถูกทำร้ายเธอจะไม่ปล่อยพวกเขาไว้รันจีตบอกให้ลัศมีอย่าคิดที่จะแจ้งตำรวจแล้ววางสายไปลัศมีตอบตกลงบอกรันจีตว่าเธอจะไปหาเขาชาลูบอกลัศมีว่าพวกเธอจะต้องแจ้งตำรวจแต่ลัศมีปฏิเสธบอกเธอจะเสี่ยงไม่ได้ที่บ้านโอเบอรอยดาดีเห็นโรฮันทำอาราตีอยู่หน้าแท่นเทวรูปก็รู้สึกแปลกใจโรฮันบอกว่าปาราวตีถูกลักพาตัวไปดาดีตกใจบอกพวกเขาจะต้องส่งคนไปช่วยปาราวตีโรฮันบอกว่าพ่อไปช่วยปาราวตีแล้วจากนั้นเขาอธิษฐานขอให้ปาราวตีปลอดภัยต่อมาที่โกดังรันจีตขู่ให้นักบวชจัดเตรียมพิธีแต่งงานให้เขาโดยเร็วนักบวชกลัวรันจีตและบอกว่าพิธีแต่งงานของรันจีตจะเกิดขึ้นในวันนี้ด้านชาลูกับลัศมีมาถึงหน้าโกดังชาลูบอกลัศมีว่าพวกเธอจะต้องวางแผนให้ดีก่อนที่จะเข้าไปเพราะรันจีตเคยพยายามทำพิธีเดินเวียนรอบกองไฟกับลัศมีเขาตั้งใจจะแต่งงานกับลัศมีดังนั้นพวกเธอจะต้องไม่ปล่อยให้เขาทำสำเร็จริชีตามหาสถานที่ที่โรฮันบอกแต่เขาหาไม่พบที่ออฟฟิศอายุโทรหาริชีถามว่าพบปาราวตีแล้วหรือยังริชีปฏิเสธบอกเขาจะต้องพบปาราวตีอย่างแน่นอนอายุธบอกให้เขาไม่ต้องกังวลเพราะปาราวตีจะต้องไม่เป็นอะไรริชีบอกเขาจะต้องช่วยปาราวตีให้ได้มาริชกากลับมาที่บ้านเธอคีรันเห็นมาริชกาดูวิตกกังวลก็สงสัยมาริชกาบอกริชีทิ้งเธอไว้ที่เมืองเดลีคนเดียวจากนั้นก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้คีรันฟังที่โกดังปาราวตีรอริชีหวังว่าเขาจะมาช่วยเธอโดยเร็วเธอบอกรันจีตว่าแผนการเขาจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนที่เขาเคยไม่ประสบความสำเร็จในวันโฮลิกาดาฮันเพราะความสัมพันธ์ของคนสองคนถูกสร้างโดยพระเป็นเจ้าและมันจะไม่เป็นอย่างที่รันจีตหวังเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามที่จะทำพิธีเดินเวียนรอบกองไฟกับฤชีแต่ก็ไม่สำเร็จรันจีตบอกว่าลัศมีจะต้องแต่งงานกับเขาปาราวตีบอกฤชีจะไม่ยอมให้รันจีตทำสำเร็จรันจีตบอกฤชีไม่ใช่พ่อของเธอและเธอจะต้องเข้าร่วมพิธีแต่งงานกับลัศมีด้วยปาราวตีก็ยืนยันว่าจะไม่มีวันเกิดขึ้นและแม่ลัศมีเคยบอกเธอว่าความจริงจะชนะเสมอ ที่บ้านมาริชกา มาริชกาบอกคิรันว่าตอนแรกมีเพียงแม่เท่านั้นที่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เธอกับริชี แต่ตอนนี้นีลามรู้เรื่องแล้ว ริชีได้แสดงฐานะที่แท้จริงของเธอให้เธอเห็นหลังจากที่ผ่านไปหลายปี เธอรู้สึกเจ็บปวดมากและนั่นเป็นสาเหตุที่เธอกลับมาที่นี่ คิรันบอกว่ามาริชกาไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้ มาริชกาก็ถามว่าแม่จะไล่เธอออกไปจากที่นี่อย่างนั้นหรือ คีรันบอกว่าใช่ บอกให้มาริชกาไปหาริชี มาริชกาบอกริชีไปที่หมู่บ้านชนบทเพื่อช่วยปราวตี คีรันบอกมาริชกาได้เสียสละเพื่อริชีมามากมาย เธอไม่รู้ว่าเขารักมาริชกาบ้างหรือไม่ แต่เขาก็ใส่ใจและให้ความเคารพมาริชกา เขาได้เห็นความเสียสละของมาริชกาแล้ว ดังนั้นมาริชกาก็ต้องไปตามหาริชี เพราะมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดไม่ว่าริชีจะเคยทำอะไรไว้ในอดีต แต่ตอนนี้เขากำลังเดินหน้าต่อไป และถ้ามาริชกาทำหน้าที่ของภรรยา ริชีก็จะต้องถูกบังคับให้ทำหน้าที่ของสามีโดยปริยาย ให้มาริชกาไปช่วยริชี เพื่อที่เขาจะได้เห็นว่าลูกนั้นอยู่เคียงข้างเขาเสมอ มาริชกาเห็นด้วยกับฝ่ายแม่ ที่หมู่บ้านลัศมีกับชาลูมาที่ประตูด้านหน้าโกดังซึ่งถูกล็อกเอาไว้จากด้านนอกลัศมีพยายามสะเดาะแม่กุญแจพวกเธอเห็นลูกน้องของรันจีเดินผ่านมาจึงรีบไปซ่อนตัวต่อมาลัศมีสะเดาะแม่กุญแจสำเร็จบอกชาลูว่าพวกเธอจะพาปารวตีหนีออกทางประตูนี้ส่วนด้านริชียังคงออกตามหาปารวตีแต่ไม่พบส่วนที่บ้านโอเบอรอยคาริชมาคิดว่าริชีเคยต่อต้านนีลามตอนที่ลัศมียังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้เขากำลังทำแบบนั้นอีกครั้งอนุชกาบอกว่ามาริชกาไม่รับสายเธอจากนั้นเธอก็ได้รับข้อความจากมาริชกาบอกให้ไม่ต้องเป็นห่วงคาริชมาถามว่าแล้วมาริชกาอยู่ที่ไหนอนุชกาบอกเธอไม่รู้คาริชมาบอกว่าเธอมั่นใจว่ามาริชกาจะต้องรอริชีอยู่ที่เมืองเดลีเธอหวังว่าริชีจะเข้าใจว่ามาริชกานั้นรักเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อเขาที่โกดังรันจีตบอกปารวตีว่าเขากำลังจะทำพิธีแต่งงานกับลัศมีจากนั้นเขาบอกให้ลูกน้องพาปารวตีไปจากที่นี่ลัศมีจะต้องเชื่อฟังเขาตราบที่ปารวตีอยู่กับเขาลูกน้องแก้มัดปารวตีปารวตีเห็นประตูเปิดอยู่จึงรีบวิ่งหนีออกไป รันจีตนึกแผนการอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ปารวตีออกมาจากโกดังเห็นริชีก็ดีใจจึงเดินตามไปและร้องเรียกเขาลูกน้องของรันจีตตามมาจับตัวปารวตีริชีได้ยินเสียงปารวตีจึงหันหลังกลับแต่ไม่พบเธอลูกน้องของรันจีตพาปารวตีหลบริชีอยู่ข้างรถบรรทุกคันหนึ่งลัศมีกับชาลูเข้ามาในโกดังคิดว่าพวกเธอจะต้องให้บทเรียนแก่รันจีตแสดงให้เขาเห็นว่าคนเป็นแม่สามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก